Canva for School and District คืออะไร โรงเรียนไหนที่ใช้ Google Workspace อยู่ ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ Canva for School and District เป็นการสมัคร Canva เพื่อการศึกษา โดยที่ครูและนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลย โดยคนที่จะสมัครให้เราได้ก็คือ Google Admin ของโรงเรียนนั่นเอง บอกเลยครับว่าง่ายมากๆ เพราะงั้นเคาะจอ 2 ทีครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้แอดมินได้เข้ามาดูขั้นตอนกัน ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ Canva สำหรับโรงเรียนและเขตการศึกษาครับ เลื่อนหน้าจอมาด้านล่างนะครับ เราจะพบคำว่าตัวเลือกที่ 1 สมัครใช้งานด้วย Google ตอนนี้เลย กดสมัครใช้งานผ่าน Google จากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าจอ Canva ขึ้นมา อย่าลืมนะครับ เราต้องเป็นแอดมินของโรงเรียน และกดดำเนินการต่อ จากนั้นติ๊กถูกครับ กด Sync Canva กับ Google Workspace จากนั้นนะครับ ให้เรากดเลือกบัญชีและกดดำเนินการต่อ จากนั้นกดเลือกทั้งหมด และกดดำเนินการต่อ ให้เราอ่านข้อตกลงการใช้งาน และกดยอมรับกดดำเนินการต่อ กรอกรายละเอียดทั้งหมดให้เรียบร้อย และกดดำเนินการต่อครับ ต่อมาให้เรากดดำเนินการต่อ อ่านเนื้อหาทั้งหมดและกดส่งครับ จากนั้นให้เรากดแลกรับ license ของคุณ จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาเป็นหน้าจอต้อนรับนะครับ ให้เรากดไปกันเลย กดไว้ทีหลัง ในส่วนนี้นะครับ ระบบจะพามาที่แถบด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นแถบการให้ license แอป Google นะครับ ให้เรากดแลกรับใน Google ให้เรากดปุ่มแลก และในส่วนของใบอนุญาตนะครับ ให้เรากดเลือกเป็น Standard และทำการกดยอมรับ และกดถัดไป จากนั้นให้กดบันทึกครับ ให้เรากลับไปที่หน้า Canva นะครับ แล้วเรากดคำว่าฉันทำแล้ว เท่านี้ครับก็จะปรากฏหน้าจอการให้ license แอป Google หลังจากนี้ Google Admin ก็ควรจะแจ้งให้นักเรียนและคุณครูทราบว่าโรงเรียนของเราสามารถใช้ Canva ได้ทั้งโรงเรียนแล้วครับ